ผมได้กลับมาเยือนที่จังหวัดอุดรอีกครั้งนะครับ ในเมืองนะครับ ในรอบประมาณ สามปีกว่าเกือบสี่ปีนะประมาณสี่ปีได้ นี่ครับ ผมอยู่ แถวเซ็นทรัลนะครับ ตอนนี้แต่ตอนนี้ผมเดินมาทางอ่า ก็เลยนะเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ เป็นแถวถนนคนเดินนะครับ ตอนนี้
ซื้อถุงขยะใหญ่หน่อยค่ะห่อหนึ่ง แล้วก็สิบสองคูณยี่สิบหกห่อหนึ่งค่ะ แบงค์ร้อย
นี่ครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือตลาดปีชานะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม ตลาดปีชา จริงๆ ตอนนี้คนอาจจะไม่เยอะนะประมาณช่วงเย็นๆ เย็นกว่านี้ประมาณหกโมงหรือก็เกือบทุ่มหนึ่งเนี่ยคนจะเริ่มเยอะแล้ว เพราะส่วนมากเป็นที่ประจำสำหรับสำหรับผมนะ ที่ผมจะมาหาอะไรกินอยู่นี่นะ อยู่ตลาดปีชา ตรงนี้จะเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าตลาดปีชานะทุกคน เห็นไหมแต่ก่อนเป็นร้านคาราโอเกะเยอะนะ ถึงนู่นเลยนะทุกคนถึงตรงนู้นเลยจริงๆเยอะมากนะคาราโอเกะทีนี้คือไม่มีแล้วแล้วร้านก็เริ่มปิดตัว ปิดตัวลงเยอะมากนะ ประมาณเกือบสี่ปีประมาณสี่ปีได้ที่ผมไม่ได้กลับมาที่นี่นะครับ กลับมาบ้านกลับมาอุดรนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า ในเมืองเขาเป็นแบบไหนมั่งเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับทุกคนเห็นไหมนี่ มีขายทุกอย่างครับ นะ ตรงนี้เขาเรียกเซ็นเตอร์พอยต์นะ โอเค ก็จะเป็นพื้นที่เนี่ยช่วงเย็นๆค่ำๆมันคนจะเยอะนะครับ ตอนนี้ แดดร้อนแล้วคนไม่ค่อยได้ออกมาหรอกเพราะว่ามันมันร้อนอากาศช่วงนี้มัน แปรปรวน ขนาดตอนเย็นนะเนี่ยตอนเย็นติดลบประมาณน่าจะประมาณ สามสิบองศาได้มั้งตอนนี้มันร้อนมากมันร้อนอ้าวนะทุกคน ครับทุกคนในส่วนนี้คือในตลาดนะครับทุกคน ตลาดของกิน จะไม่มีนั่งนะครับ ตอนนี้จะซื้อเป็นของกินอย่างเดียวแล้วก็ใส่ถุงอย่างเดียวนะทุกคน กลับบ้านถ้าจะนั่งกินก็มีนะทุกคน ก็จะอยู่ฝั่งนู้น นั่งกินก็จะมีอยู่ฝั่งนู้น ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ อย่างที่ผมไม่ได้กลับมาสี่สี่ปีนะเปลี่ยนไปเยอะมาก ก็จะมีร้านที่เปิดแล้วก็ปิดบ้างก็มีนะทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็เป็นร้านเริ่มเริ่มนั่งดิ้งแล้วนี่ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆนะครับทุกคน นี่นี่ทุกคน เป็นแบบนี้เลย